มหาวิทยาลัยเกริก ประเทศไทย ร่วมกับมหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์ แห่งรัฐเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก จัดประชุมผู้บริหารระหว่างรัสเซียและไทย ภายใต้หัวข้อ การศึกษาในสหพันธรัฐรัสเซียและราชอาณาจักรไทย มหาวิทยาลัยพื้นที่แห่งนวัตกรรม
ในวันนี้ ก็เป็นการประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยของไทย กับอธิการบดีของมหาวิทยาลัย ในรัสเซีย เราคงจะได้คุยกันว่าในแง่ของการศึกษาเนี่ยมันควรจะข้ามพรมแดนยังไง แล้วการศึกษาน่าจะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ดียังไง ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วหวังว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยจะเกิดประโยชน์ นอกจากส่งเสริมความเข้าใจระหว่างประเทศ การศึกษาของเราคงจะได้ระบบ ดีขึ้น คำว่าดีขึ้นนี่หมายความมันมีแปลกใหม่มากขึ้นหน่อย เพราะแต่ก่อนนี้เราก็มีการเรียนการสอนที่เป็นระบบทางตะวันตกยุโรปอเมริกา หรือแม้แต่เอเชียด้วยกัน เพราะในการประชุมครั้งนี้ ถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยเกริกจะเป็นผู้จัดรายการขึ้นมา แต่ก็หวังให้ อธิการบดีจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั้งของรัฐ และของเอกชนได้มาร่วมด้วย
การจัดประชุมผู้บริหารระหว่างรัสเซียและไทยครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางสังคม ระหว่างรัสเซียและไทย ในการแลกเปลี่ยนทางวิชาการ ระหว่างสถาบันอุดมศึกษา และเพิ่มประสิทธิภาพการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมของทั้งสองประเทศ